4 เรื่องที่หลาย ๆ คนเข้าใจผิดเกี่ยวกับร่างกายมนุษย์ เป็นไส้เลื่อนเพราะว่าไม่ใส่กางเกงใน ไม่ใช่นะครับ เพราะว่าไส้เลื่อนนั้นเกิดจากความผิดปกติของผนังหน้าท้องครับทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยเลื่อนไปอยู่ตำแหน่งอื่น นอกจากผู้ชายแล้วผู้หญิงก็สามารถเป็นไส้เลื่อนได้ด้วยนะครับ การมีเพศสัมพันธ์แล้วปล่อยในตอนมีประจำเดือนทำให้เราไม่ท้อง มันผิดครับ โดยปกติผู้หญิงในช่วงที่มีประจำเดือนช่วงนั้นจะไม่เกิดการตกไข่ครับน้องๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลยครับ เพราะว่าอสุจินั้นสามารถอยู่ในร่างกายของผู้หญิงได้ครับ โอกาสที่จะท้องก็มีเหมือนกันครับ บางคนเชื่อว่ากินยาดักเอาไว้ก่อนที่จะเป็นไข้เนี่ยจะทำให้เราไม่ป่วย ไม่ใช่นะครับ อย่าไปทำเพราะว่าอาการไข้เนี่ยเป็นการตอบสนองต่อความผิดปกติที่เกิดจากเชื้อโรคที่บุกรุกเข้าสู่ร่างกายครับและยาแก้ไข้เนี่ยก็จะเป็นยาที่ลดอาการเหล่านั้น ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการฆ่าเชื้อโรคที่บุกรุกเข้าสู่ร่างกายแต่อย่างใด เป็นหวัดแล้วกินยาฆ่าเชื้อ มันไม่ช่วยให้หายนะครับ เพราะว่าหวัดเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสที่ติดเข้าสู่ร่างกายครับ แต่ยาฆ่าเชื้อเป็นยาที่สำหรับฆ่าเซลล์แบคทีเรีย การกินยาฆ่าเชื้อเมื่อเป็นหวัดมันจึงไม่ช่วยอะไรเลยครับ และน้องๆคิดว่ามีเรื่องอะไรอีกที่เป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับร่างกายของเรา พิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ